สวัสดีค่ะพวกเธอ สวัสดีค่ะพวกเธอ ฝนหนักจากจากฝนหนักจากจากสองรอบแล้วพนะสองรอบแล้วพนะ เก็บผ้าวนไปสิคะ เก็บผ้าวนไปสิคะ อาหารแมวที่ตั้งเอาไว้กระจุยกระจายบินไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนื่องบินไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนื่อง ยังไงยังไง ลมแรงลมแรงฟ้าฉ่ำฉ่ำฟ้าฉ่ำฉ่ำพวกเธอพวกเธอ ยังไงยังไงทรายแมวก็เปียกทรายแมวก็เปียกนะคะ รายงานสดสดร้อนร้อนๆเลยจากหอพักนาทองเฮาส์อู่สกุลซอออโต้เซอร์วิสเมืองนนทบุรีเมืองนนทบุรีนะจ๊ะ เราต้องรายงานอยู่ในห้องนะจ๊ะ อยู่ในห้องนะจ๊ะ ไม่กล้าที่จะออกไปนะคะ เพราะว่าพายุกระหน่ำพายุกระหน่ำ summer sale นะคะ พายุกระหน่ำ summer sale นะคะพวกเธอ ร้อนมาหลายเพลาแล้วนะคะ ลมไม่ดิกค่ะลมไม่ดิกนะคะ แดดแรงแดดแรงนะคะพวกเธอพวกเธอ คงต้องล่ำลาไปด้วยฝนจากจากฝนจากจากนะจ๊ะพวกเธอจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะพวกเธอพวกเธอ